สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับผมไคโตะนะครับ ก็วันนี้ เพลงของสามหนุ่ม ORION นะครับผมเพิ่งออกมาเลยนะครับ Stardust ก็เราจะมา reaction กันนะครับผม ก็เพิ่งออกได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเองนะครับผม นี่ก็เป็นแบบ first time เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ โอเค งั้นเราไม่เสียเวลานะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ มา first time นะฮะ เครดิตขึ้นมาแต่ต้นเลยเหรอ น่ารักอ่ะ แค่นี้ก็น่ารักแล้วอ่ะ Stardust ลองดาวนะฮะ
หากว่าฉันจะเขียนเพลงรักขึ้นมาสักเพลง เพลงที่แท
ลืมปิดซับ
นใจ ให้กับใครสักคน
เฮ้ยน่ารัก
แต่เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่รวมร้อยเรื่องเหตุผล เป็นทุกคำตอบ ให้ฉันเขียนเพลงนี้
พอถึงช่วงเวลาที่ผ่านเลยพ้นครบวันอีกปี มีทั้งเรื่องดีไอ้ที่ไม่ดีก็เยอะไป
แต่สิ่งที่รู้แน่นอนคือมีกันแล้วมันอุ่นใจ จะให้หา ใคร
อุ้ยเพลงดีมากเลยอ่ะ
ที่ไหนก็ไม่เจอเธอ
โคตรดี มาเบล
มีแค่เธอ ไม่ว่าความจริงเจอจนฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันใครที่โชคดีแบบนั้นอ๋อฉันเองแหละ
วันนั้นที่พบกันเธอให้ฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นจะพร่างพราวไม่ได้เลยเธอไม่มีละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนาน
ให้ทุกวันมีเธอคอยดูแลใจ เป็นใครคนนั้นที่คอยกุมมือโอบกอดตัวฉัน ไว้
สิ่งที่ฉันเคยฝัน เธอก็เข้ามาทำให้เป็นได้มากกว่าฝันได้เป็นคนสำคัญ ต่อคำถามที่ยังค้างคาว่ารักที่ได้มานั้นจริงไหม รักมาได้ ไหม โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆถึงใจเธอ
ดีมากอ่ะ
ให้มา
เธอทำให้ฉันอุ่นใจว่ามีใครให้คอยเรียกหาเธอพร้อมเข้ามา ที่หา
นี่ผมจะโฟกัสแบบ
ใคร ได้เหมือนเธอ
ฝั่งเนื้อนะฮะ
มีแค่เธอ
เฮ้ยข้างหลังหมดซึ่งสังเกตว่ามีมีเป็นเป็นวิดีโอ
ไม่ว่าความจริงจะจะฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันใครที่โชคดีแบบนั้นหนอฉันเองแหละ
เป็นวิดีโอเป็นพื้นหลังด้วย
วันนั้นที่พบกันใจฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นจะพังเผาไม่ได้เลยจะไม่มีละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนาน
Summer Beat เฮ้ยโอ้โห
ให้ในทุกวันที่ฉันดี
มูดเพลงมันแบบดีมากเลยอ่ะ
ทุกคืนที่นอนฝันดี
น่ารักมาก
ให้มีเธออยู่เรื่อยไป ขอร้องเธอได้ไหม
ผมผมว่าไม่ต้องขอร้องแล้วล่ะ
อย่าได้ไปไหนไกล ช่วยดูแลใจ
ไม่น่าจะมีใครไปนะฮะน่าจะโดนตก
ไม่แค่เธอ
โคตรด
ไม่ว่าความจริงจบจนฝันยังคงรักเพียงแค่ฉันใครที่โชคดีแบบนั้นโอ้ฉันเองแหละ
ี
วันนั้นที่พบกันที่ให้ฉันเป็นดาวแต่ดาวนั้นจะพร่างพราวไม่ได้ในทางไม่มีละอองดาราสัญญาว่าจะรักเธอ
มีแค่เธอ ไม่ว่าคนจริงโสดจนฝันใครคนนั้นที่ฉันรักมีเพียงแค่เธอเท่านั้นขอให้มั่นใจ
วันนั้นที่พบกันเธอสวยสักเท่าไรแต่วันนี้ใครนะใครสวยเลยมากยิ่งกว่าฟ้าละอองดาราอยากมีเธอไปแสนนาน จะรักเธอเรื่อยไป
ดีมากเลยอ่ะ
อยู่กันไปนานๆนะ
คนดีมากเลย โอ้ย คือมันดีมากเลยอะทุกคน โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะ ดีมากจริงๆนะครับผม คือแบบ มูดเพลงอะไรแบบเนี้ยแบบโหจารย์ชัยโคตรเก่งเลยว่ะ จารย์ชัยโคตรเก่ง นะครับผม คือดีมากอะเอาจริงนะแบบ คือด้วยความที่แบบเพลง มันออกแนวแบบ น่ารักด้วยเนาะแล้วแล้วด้วยความที่ทั้งสามหนุ่มอะ เสียงแบบเหมาะอยู่แล้วกับเพลงแนวเนี้ยแล้วจานชัยก็สุดยอดจริงๆนะ ผมชอบมากเลยอ่ะ นี่ไงอาจารย์ชัยแต่งจริงๆด้วยนะครับ ก็คือจานจานชัย แต่งนะครับผมเพลงนี้ ได้ โอ้แล้วดากะทำอย่างเยอะเลยนะ music แน่นอนครับผม ก็ก็ต้องคุณเซไกเจ้าเดิมอยู่แล้วนะครับผม แบบ feel มันดีมากเลยนะทุกคน ดู feel แบบ
เพลงที่แท
ถ้าอยู่ด้วยกันอะ
นใจ ให้กับใครสักคน
เอาจริงนะ
เพลงหนึ่งเพลงที่
โอ้ยขนาดผม ผมอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เป็น บาแบ๊เป็นจุบหมอเป็น เหล่าแบบน้ำผึ้งแม่น้ำผึ้งหวานอะไรพวกนี้เนาะแบบ เอาจริงๆก็โดนตกเหมือนกันนะเพลง ที่แบบน่ารักมากเลยอ่ะ feel ดีมากๆเลยนะครับผมชอบมากๆก็สำหรับเพลงนี้เนาะผมก็ บอกเลยว่า โคตรดีครับ โคตรดี ก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันเยอะๆนะครับผม ก็วันนี้ reaction ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม โคตรดีเลยครับผม เพลงนี้ บอกเลยเพลงนี้ผมไป loop แน่นอน แล้วไว้เจอกันนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม กดถูกใจไปด้วยนะ ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวจะมี react มาอีกแน่นอน ช่วงนี้เริ่มกลับมาทำแล้วนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ